สวัสดีครับ FC สูตรหวยปลาทองท่านครับ ก็แนวทางลาวพัฒนานะครับงวดนี้ ผมขอปรับสูตรนิดนึงนะครับ ก็คือ เราจะทำเป็นสูตรนะครับปักหลัก10หลักหน่วยให้นะครับ แล้วก็ เน้นจุดเน้นจุดเคยมานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสถิติกันนะครับว่าแนวทางมันน่าสนใจตรงไหนนะครับ ก็เป็นสูตรที่ผมปรับให้มันคมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ให้มันเข้า จุดเน้นจุดเคยมา จุดเดิมซ้ำๆนะครับ ก็คือเราจะใช้สถิติงวดก่อนหน้ามาคำนวณนะครับ ให้ดูแถวกลางเป็นหลักนะครับ ช่องกลาง มันจะมีอยู่ 3 ช่องเนาะช่องซ้ายสุด ช่องกลางแล้วก็ช่องขวาสุดนะครับ อย่างเช่นงวดวันที่ 6 ใช่ไหมครับวันที่ 6วันที่ 6เนี่ยช่องซ้ายสุดก็คือ 9 ช่องกลางก็คือ 1แล้วก็ช่องขวาสุดก็คือ 3 นะครับ เด่นนะครับเราเน้นช่องกลางนะครับ ดูช่องกลางเป็นหลักนะครับ ดูแค่แถวกลางเป็นหลักนะครับอย่างเช่นวันที่ 6ก็ฟัน 1นะครับฟัน 1ฟัน 1 ถ้าจับกับแถวแนวตั้งนะครับ ก็จะเข้าไปที่ 9119 นะครับ 9119 นะครับ ตัวกลับถือว่าหลุดนะครับ ถือว่าหลุดแต่ว่า เราจะเอาแค่ตรงๆนะครับ ก็คือใช้ตัวแถวแนวตั้งนะครับ ฝั่งขวานะครับมาจับ อย่างเช่นวันที่ 9 ก็จะเข้าที่ 58 ตรงๆนะครับ วันที่ 9 เข้า 58 ฟัน 8 นะครับ วิ่งรูด 8 เข้านะครับ 58วันที่ 11 วิ่งรูด 2วิ่งรูด 2 เข้านะครับแล้วก็เข้า 92 ตรงๆนะครับ วันที่ 13 วิ่งรูด 6มันออกไปที่ 026 แล้วก็ 60วิ่งรูดนี้เข้าบนล่างเลยนะครับ แล้วก็ตัวเจาะเม็ดเดียวเข้าที่ 26 นะครับ วันที่ 16 เข้า 48 นะครับ วิ่งรูด 8วันที่ 18 นี้ หลุดนะครับ ฟัน 0 หลุดนะครับ ฟัน 0 หลุดนะครับ แล้วก็วันที่ 20 ฟัน 5 หลุดนะครับ 23 หลุด 25 หลุด หลุด 3 วัน แล้วก็มาเข้าวันที่ 27 ก็คือฟัน 2เข้าไปที่ 12 นะครับ เข้าที่ 12 แล้วก็เบิ้ล 22 เข้า นะครับ วันที่ 30เข้า 24 นะครับ ฟัน 4 เข้านะครับ ก็คือเข้าที่ 24 นะครับ วันที่ 1ฟัน 6 ไม่เข้านะครับ แล้วก็ไปวันที่ 3 วันที่ 3 เนี่ยฟัน 4เข้านะครับ แล้วก็ตัวเจาะเข้า 2 4 นะครับ วันที่ 6 ฟัน 6 นะครับ วันนี้เราฟัน 6 เนาะวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่ 6 นะครับ ฟัน 6 หลุดไปนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเอาแถวแนวตั้งนะครับอย่างเช่นวันที่ 6 เนี้ยแถวแนวตั้งก็คือ 7 8 9 0 2 เป็นหลัก 10 นะครับ แล้วก็แถวแนวนอน 5 4 1 3 6 เป็นหลักหน่วยนะครับ ผลมันออกไปที่ 576 กับ 19 นะครับ 576 กับ 19 หลัก 10 เราเข้าที่ 7 หลักหน่วยเราเข้าที่ 6 นะครับ ก็จะได้ในชุด 25 หางเนาะ วินออกมามันก็จะเป็น 25 หางเข้านะครับแล้วก็วันที่ 9 เนี่ย ชุด 25 หางก็เข้านะครับ เข้าไปที่ 58 หลัก 10 เราก็คือแถวแนวตั้งเข้าที่ 5 หลักหน่วยเข้า 8 วันที่ 11 นะครับ แถวแนวตั้งเราเป็นหลัก 10 หลัก 10ออกไปที่ 92 เนาะ หลัก 10 เราเข้า 9 หลักหน่วยเราเข้า 2 ก็เข้า 92 นะครับ วันที่ 13 13 เนี่ยหลัก 10 เราเข้าที่ 2 หลักหน่วยเราเข้า 6 นะครับ เข้านะครับ 25 ตัวนี้เข้า วันที่ 16 นี้ชุด 25 ตัวนะครับ ชุด 25 ตัวเข้านะครับ รู้สึกว่าจะเด้งด้วยนะครับ ก็เข้าไปที่ 48 แล้วก็ 92 นะครับ วันที่ 18 นี้เข้า เด้งบนล่างนะครับเข้า 62 แล้วก็ 73 73 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันที่ 20 เดี๋ยวไล่สถิติให้ดูนะครับ FC วันที่ 20 เข้า 20 นะครับ เข้า 20 วันที่ 23 เข้า 84 วันที่ 25 เข้า 04 วันที่ 27 เข้า 12 วันที่ 30 นี้เด้งนะครับ เด้งบนล่างเข้า 09 กับ 24 วันที่ 1 หลุดนะครับ ที่ 1 หลุด วันที่ 3 เข้า 24 นะครับ เข้า 24แล้วก็วันที่ 6 นะครับ ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับ ก็คือแถวแนวตั้งเรานะครับ หลัก 10 มี 2 3 4 5 7 2 3 4 5 7 แล้วก็หลักหน่วยมี 0 9 6 8 1 ก็เข้าไปที่ 28 นะครับ เข้าไปที่ 28ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับ แล้วก็มาดูกันครับ งวดวันที่ 8 นะครับ งวดวันที่ 8 นะครับ ผมบอกว่า แนวตั้งนะครับแถวแนวตั้งเราก็คือเป็นหลัก10แถวแนวนอนก็คือเป็นหลักหน่วยหลัก10เราก็จะมี6 7 8 9 1 6 7 8 9 1แล้วก็หลักหน่วยมี4 3 0 2 5โอเคมันก็จะเป็นใบสรุปออกมาตามนี้นะครับผมก็เขียนออกมาแบบนี้ สถิติดูไปแล้วนะครับก็คือจากสถิติ ชุด25หางหลุดแค่งวดเดียวหลุดแค่งวดเดียวก็คืองวดวันที่1เดือน11แค่นั้นนะครับชุด25หางนะครับ25หางก็คือว่าสรุปง่ายๆก็คือเพื่อลดความเสี่ยงถ้าไม่มี เลขในชุด25หางเนี้ยก็ไม่น่าเสี่ยงลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นใบคัดให้ได้นะครับสำหรับ FC ที่ได้แบบ เลขเด่นตัวเดียวมาเน้นๆอย่างเงี้ยครับลองมาคัดดูในชุด25หางนะครับรับรองว่าปังแน่นอนนะครับ โอเคก็ เม็ดเดียวฟันไปที่0นะครับงวดวันที่8นี้นะครับเม็ดเดียวฟันไปที่0แล้วก็หลัก10นะครับ6 7 8 9 1หลักหน่วยมี4 3 0 2 5นะครับ จุดที่ผมวงกลมสีแดงให้ก็คือจุดที่มันมาบ่อยๆนะครับหลัก10นะครับก็เน้นไปที่6 7แล้วก็8นะครับหลัก10หลักหน่วยให้เน้นไปที่0แล้วก็5นะครับ ซึ่ง0เราเป็นตัวฟันนะครับโอเคก็ ชุดเด่น8หางที่ผมคัดออกมาให้นะครับมันก็จะมี60 70 80 90 10นะครับแล้วก็65 75 85นะครับ8หางนะครับมาชุดคัดชุดตัดออกมาเหลือน้อยตัวนะครับ8หางแล้วก็ในเลขชุด25ตัวก็ตามที่ผมเขียนให้นะครับตามที่ผมเขียนให้เลยนะครับ25หาง ถ้า แบบเน้นลงทุนสายลงทุนก็จัดบนล่างไปนะครับ25หางก็รวมแล้ว50นะครับก็ แพ้ชนะก็1ต่อ1นะครับลงเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนาเรา นะครับก็เดี๋ยวชุดนี้มาตามกันต่อเนื่องนะครับเพราะว่าสถิติมันเดินดีนะครับก็เลยต้อง ลงคลิปให้ FC นะครับแล้วก็ ผมตัดออกมาให้แล้วนะครับก็คือตัดตัวที่มันชนฟันเม็ดเดียวเราก็คือ0นะครับฟันเม็ดเดียวเราก็คือ0เพราะฉะนั้นถ้าวัดใจไปก็คงเน้นตัวที่ติด0นะครับก็ให้เน้นไปที่60กับ70นะครับแล้วก็มี ชุดกันไว้บ้างก็ดีนะครับ80 90 10นะครับ ก็ ตัวเน้นตัวชอบน่าจะต้องวัดใจไปที่60นะครับ60เม็ดเดียวนะครับลาวพัฒนานะครับโอเคก็ครบถ้วนนะครับก็เดี๋ยวต่อไปคงจะ ลงสูตรนี้ให้สักประมาณ 2-3 งวดนะครับแล้วก็ดูแนวทางว่า ในชุด25หางเราหลุดไหมนะครับก็ เพราะว่าสถิติมันน่าลุ้นนะครับFC ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แล้วก็ลักษณะการเข้าก็คือมันมักจะเข้าจุดเดิมซ้ำๆนะครับ ผมก็เลยคัดออกมาให้แบบนี้นะครับโอเคก็ FC ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ถ้าชอบก็จัดไปครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ